สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หล้าวัดป่าตึงนะคะ ออกเมื่อปี 2535 ค่ะ สำหรับหลวงปู่หล้าวัดป่าตึงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีอีกชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วไปก็คือหลวงปู่หล้าตาทิพย์นะคะ โดยจากประวัติที่อิ่มเคยอ่านในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือว่าท่านมีอภิญญานะคะ สามารถรู้เห็น สิ่งที่ จะเกิดล่วงหน้าได้นะคะ รู้เห็นหมายถึงว่ารู้เห็นเหตุล่วงหน้าได้นะคะ แล้วก็ รู้เห็นในสิ่งที่อย่างเราชาวบ้านทั่วไปมองไม่เห็นนะคะ ท่านมีอภิญญาทางด้านนี้ ก็เลยได้ชื่อจากชาวบ้านว่าหลวงปู่หล้าตาทิพย์นะคะ แต่ท่านใดที่ฟังอยู่ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ สำหรับคนที่สนใจ ประวัติท่านเพิ่มเติมก็สามารถไปหาดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่ง ลูกศิษย์นะคะหลายคนนะคะก็เอาเรื่องราวของท่านนะคะลงไว้ใน ข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ จริงๆตอนแรกๆอิ่มตั้งใจจะเก็บไว้ใช้นะคะ แต่ทีนี้ก็ลงคลิปไว้แล้วก็เลยเปิดนะคะ เปิดราคาไว้ข้าง จะแจ้งราคาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แต่ว่าถ้า ไม่ได้ปล่อยก็เก็บไว้ใช้เรื่อยๆ เพราะจริงๆแล้วก็อิ่มก็เก็บเหรียญหลวงปู่หล้าไว้อยู่นะคะ ไว้ใช้อยู่นะคะ คือหมายถึงว่าถ้าเห็นเป็นเหรียญหลวงปู่หล้าอิ่มก็เก็บอะไรเงี้ย โดยปกตินะคะ มีเหรียญอีกองค์หนึ่งแต่ปกติก็ไม่ค่อยจะเจอเหรียญของท่านนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่เขาเก็บสายของท่านเนี่ย ซึ่งเป็นลูกศิษย์สายท่าน เขาก็เก็บนะ อันนี้พูดคุยกันให้ฟังนะคะ เล่าให้ฟังเฉย สำหรับองค์นี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ ทีแรกอิ่มก็ดูนะคะ ตอนอิ่มส่องแรกๆ อิ่มก็มีความเข้าใจว่า ตอนยังไม่ได้ไปดูข้อมูลว่ามีที่เขาลงขายค่ะ อิ่มก็เข้าใจว่าเป็นเนื้อทองเหลืองหรือเปล่า หรือว่าเป็นเนื้อแบบเหมือนกับเนื้อคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าเนื้ออะไรเนื้อผสมแบบ โลหะหลายๆอย่าง อิ่มนึกชื่อไม่ออกนะคะเขาจะมีเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะเนื้อโลหะประเภทที่ไม่ใช่นวโลหะนะแต่คือหมายความว่าที่เป็นเนื้อโลหะหลายๆชนิดผสมกันอะไรเงี้ยค่ะเขาจะมีอีกชื่อแล้วตอนนี้อิ่มนึกชื่อไม่ออก ทีเนี้ยด้วยความที่ดูส่องดูแล้วสีออกแก่ไปทางทองเหลืองเราก็เข้าใจว่า น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองแต่ไปดูในที่เขาลงขายกันแล้วดูประวัติปรากฏว่าเป็น มีเนื้อทองแดงนะคะเขาเรียกว่าเป็นเนื้อทองแดง ก็อาจจะเป็นเนื้อทองแดงแล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่า คืออิ่มไม่ทราบนะคะว่าเขาผสมโลหะชนิดอื่นด้วยหรือเปล่านะคะแต่ว่าเนี่ย ถ้าดูจากเวลาโดนแสงเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าจะออกเป็นเหมือนกับทองเหลือง เขาจะมีโค้ด2จุดนะคะรุ่นนี้นะคะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ องค์นี้นี่สภาพโดยรวมก็คือสมบูรณ์นะคะเป็นองค์พระที่สวยสมบูรณ์ค่ะไม่มี การสึกแล้วก็ไม่มีรอยบิ่นรอยร้าวรอยลานนะคะรอยแตกหักไม่มีนะคะ เทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทก็ องค์พระก็มีความใกล้เคียงกับเหรียญ10 บาทค่ะ แต่เวลาเราเห็นองค์พระถ้าเกิดว่าแสงไม่จัดมากนะคะเราก็จะดูแล้วเป็นเนื้อทองแดงนะคะแต่เวลาแสงจ้าๆส่องกระแสงเนี่ยเหมือนกับดูเนื้อแล้วอิ่มเข้าใจผิดว่าเป็นเนื้อทองเหลืองในตอนแรกนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แต่ทีแรกมีความตั้งใจจะเก็บองค์นี้ไว้ใช้ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะสำหรับคนที่สนใจจะเก็บสะสมนะคะ พระสายหลวงปู่หล้าตาทิพย์ไว้ใช้นะคะ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ใต้คลิปหมายถึงใต้คำอธิบายนะคะ ไม่ใช่ตรงคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ